โห เอาจริงนะ ตอนเนี้ยเหมือนกูได้ยินซิปร้องอ่ะ
ไอ้เหี้ยเคยเห็นซิปล็อกอันนี้ซิปล็อกเหรอ
ใช่
กินคนเดียวเลยนะ
อย่าบอกนะ
มึงได้ค่าตัวมากกว่าพวกกูใช่ปะ เอาค่อยๆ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 ตายบนเวทีตลกเหมือนกันนะ
กลืนก่อน มึงกลืนก่อน กลืนก่อนเถอะ เหี้ย กลืนก่อน
เออ
กลืนก่อนเลย เอาจริงนะภาพถ่ายเป็นแบบ group shot มาภาพเนี้ยทุเรศเหมือนกันนะ
ทุเรศทุกภาพ
คือ กูว่า ชื่อกูอะ แกรบแย่แล้วนะ แฟตแพนด้าของมึงแย่กว่าอีกนะ
มันเหมือน
เสื้อเซอร์แม่งก็ไม่ซื้อเผื่อโต
มึงจะแฟตแพนด้าได้ไหมแพนด้ามันก็ต้องแฟตอยู่แล้ว
เออ
คือ